วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนๆจากเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ผมฟัง ตอนที่มันเล่าให้ผมฟังเนี่ย ผมยังรู้สึกหลอนๆเลยครับ เรื่องมันเกิดขึ้นประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่เพื่อนผมคนนี้ ผมขอเรียกนามสมมุติว่าปาล์มก็แล้วกันนะครับ มันเพิ่งเรียนจบมหาลัยใหม่ๆ แล้วก็ได้งานทำที่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ตอนนั้นมันยังไม่มีเงินมากสักเท่าไหร่ ที่จะต้องไปเช่าห้องเช่าแพงๆหรือคอนโดอยู่ ก็เลยต้องหาห้องเช่าราคาถูกๆอยู่ไปก่อน มันไปเจอห้องเช่าแห่งหนึ่งอยู่ในซอยลึกๆ แถวชานเมืองหน่อยๆ เป็นตึกเก่าๆ ที่แบ่งให้เช่าเป็นห้องๆ มันได้อยู่ชั้น3ครับ ปาล์มเล่าว่าตอนที่ไปดูห้องเนี่ย มันก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนกันนะ คือตึกมันดูเก่าๆมากครับ ดูขลังๆ บรรยากาศเงียบๆ วังเวง ยิ่งตอนดึกๆเนี่ย แทบจะไม่มีคนเลย แต่ด้วยห้องมันถูกมาก แล้วก็เดินทางไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ ปาล์มก็เลยตัดสินใจเช่าห้องครับ พอเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่กี่วัน ปาล์มก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆครับ อย่างแรกเลย คือมันมักจะได้ยินเสียงเหมือนคนลากของหนักๆ พื้น มันก็เป็นพื้นไม้ครับห้องเนี่ย แล้วเสียงมันก็ดังคืดคาด เสียงเหมือนคนลากของอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะตอนดึกๆ บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วๆ มาจากห้องข้างๆ ทั้งที่ห้องข้างๆเนี่ย ก็ไม่มีคนอยู่นานแล้วครับ ตอนแรกปาล์มก็คิดว่าตัวเองคิดไปเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสียงจากห้องอื่นที่อยู่ไกลออกไป แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ จนมันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ปาล์มก็จะพยายามชวนเพื่อนคนอื่นมานอนด้วย แต่เพื่อนก็ติดธุระบ้าง ไม่ว่างบ้าง สุดท้ายมันก็ต้องอยู่คนเดียวครับ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นประมาณตีสองตีสาม ปาล์มมันนอนไม่หลับ กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆ จู่ๆ ไฟในห้องก็กระพริบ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  แล้วก็ดับเลยครับ ห้องมันก็มืดสนิท ปาล์มก็ตกใจมากนะครับ แต่ก็คิดว่าไฟอาจจะดับ หรือไม่ก็หลอดไฟเสีย พอจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ ขึ้นมาเปิดไฟฉายเนี่ย มันก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ครับ เสียงมันแผ่วๆมาจากปลายเตียง ปาล์มก็ขนลุกซู่ ไปทั้งตัวเลย มันก็ไม่กล้าขยับตัวเลยครับ เสียงร้องไห้นั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่ม มีเสียงเหมือนคนกระซิบอยู่ข้างๆหู แต่ฟังไม่รู้เรื่อง ปาล์มมันหลับตาลง มันบอกเลยว่าตอนนั้น กลัวมากแทบจะหยุดหายใจไปเลย มันคิดในใจว่า ห้องนี้ต้องมีอะไร บางอย่างแน่ๆ หลังจากปาล์มเจอเรื่องแปลกๆเสียงปริศนาในหอพัก ไฟดับ เสียงร้องไห้ เสียงกระซิบ มันก็ข่มตานอนแต่นอนไม่หลับ จนกระทั่งเช้า พอฟ้าสว่างปุ๊บมันก็รีบลุกตัวขึ้นนั่ง เปิดไฟ พอเห็นทุกอย่างกลับมาปกติ ไฟก็ติด มันก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ปาล์มเล่าว่าตอนนั้นมันคิดว่า จะไม่ทนอยู่ในห้องนี้อีกแล้ว จะย้ายออกไปทันที แต่มันก็ติดที่ว่าเพิ่งจ่ายค่าเช่าไป เงินก็ไม่มี แถมงานก็เพิ่งทำได้ไม่นาน ไปหาห้องเช่าห้องใหม่ราคาก็แพงกว่านี้ สุดท้ายก็ตัดสินใจ ทนอยู่ไปก่อน โดยที่คิดในใจว่าถ้าเจออะไรแบบนี้อีก ก็จะรีบย้ายออกไปทันที ไม่ว่ายังไงก็ตาม หลังจากวันนั้น ปาล์มก็เริ่มทำตัวปกติ มันจะรีบกลับไปที่ห้องให้เร็ว จะเปิดไฟเปิดทีวีให้สว่างไว้ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน มันก็คิดว่าถ้าห้องมันสว่าง ไม่เงียบ อาจจะช่วยอะไรให้รู้สึกดีขึ้น แต่ ถึงแม้จะทำแบบนั้น มันก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องครับ บางทีกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ มันก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังเดินตามหลัง พอหันกลับไปมองก็ไม่เห็นใคร บางทีนั่งทำงานอยู่หน้าโต๊ะคอม ก็เห็นมีเงาตะคุ่มตะคุ่มแวบๆ ที่หางตา พอจะเพ่งมองให้ชัดๆ เงาก็หายไป ที่พีคที่สุดเลยคือคืนหนึ่ง มันนอนไม่หลับ ประมาณตี 3กว่าๆมันสะดุ้งตื่น ขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมาจ้องมอง มันอยู่ พอตื่นขึ้นมา มันก็มองไปที่ปลายเตียงครับ สิ่งที่มันเห็นคือ เงาดำๆตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งคุกเข่าที่ปลายเตียง เงาผู้หญิงคนนั้นตัวใหญ่มากครับ ดำมืดสนิทจนมองไม่เห็นรายละเอียด แต่มันสัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตที่แผ่ออกมาจากเงาดำๆนั้น ปาล์มบอกว่ามันพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงมันเหมือนจะติดอยู่ในลำคอ ตัวแข็งไปหมด ขยับไม่ได้เลย มันพยายามจะหลับตาลง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างบังคับให้มันต้องมอง เงาดำๆนั้นก็จ้องมองมันอยู่นานครับ ปาล์มบอกว่านานจนรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย จู่ๆเงานั้นก็ค่อยๆขยับ เลื่อนขึ้นมาบนเตียงช้าๆ อย่างน่าขนลุก ปาล์มมันก็พยายามจะกรีดร้อง ภาวนาในใจ ขอให้เป็นแค่ฝัน แล้วจู่ๆเงานั้นก็หายไป เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย ทิ้งไว้แค่ความเงียบสงัด ความกลัวที่จับขั้วหัวใจ ปาล์มมันบอกว่าหลังจากคืนนั้น มันแทบจะไม่กล้าหลับตาลงอีกเลยครับ หลังจากคืนนั้น ปาล์มก็กลายเป็นคนนอนน้อย เพราะไม่กล้าหลับตา พอหลับตาลงทีไร มันก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มวนเวียนอยู่ในหัวของมันแล้ว ปาล์มก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มเห็นภาพหลอนตอนกลางวันด้วยครับ บางทีมันกำลังเดินอยู่ในห้อง มันจะเห็นเหมือนมีผู้หญิงผมยาวๆใส่ชุดไทยสีดำยืนอยู่มุมห้อง แต่พอหันไปมอง ภาพนั้นก็หายไป บางทีมันกำลังกินข้าวอยู่ ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่านหน้าห้องไป ทั้งที่ห้องอยู่ชั้น3 ไม่น่าจะมีใครเดินผ่านหน้าห้องไปได้ ที่ทำงานมันก็เริ่มผิดปกติครับ มันเริ่มจะเหม่อลอยขึ้นบ่อยๆ ทำงานก็ผิดพลาดบ่อยๆ เจ้านายก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของมัน เพื่อนร่วมงานก็เลยถามว่าเป็นอะไร ทำไมดูซึมๆ ปาล์มมันก็ไม่กล้าเล่าเรื่องผีให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะว่ามันบ้า มีอยู่วันหนึ่ง ปาล์มกลับมาจากที่ทำงาน วันนั้นกลับมาดึกมากๆ ประมาณเที่ยงคืนได้ครับ มันเหนื่อยมาก จนเผลอหลับไปเลย แต่พอมันสะดุ้งตื่นมาอีกทีนึงก็ประมาณตีสอง คราวนี้มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่มันเห็นครับ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างเตียง ผู้หญิงคนนั้นยืนหันหลังให้มัน ผมยาวลงมาถึงครึ่งหลัง ใส่ชุดไทยสีดำสนิท มีกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้เก่าๆ ลอยออกมาจางๆ ปาล์มมันตัวแข็งไปเลยครับ ไม่กล้าขยับเลยแม้แต่นิดเดียว มันได้แต่ภาวนาในใจให้เป็นแค่ความฝัน แล้วจู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยหันมา ช้าๆ ช้ามาก จนปาล์มบอกว่าเวลามันหยุดนิ่งไปเลย พอผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาเต็มตัว ปาล์มมันเบิกตากว้างด้วยความตกใจสุดขีด เพราะใบหน้าของเธอไม่มีดวงตา มีแต่เบ้าตา โบ๋สีดำสนิท ใบหน้าซีด เหมือนศพที่ถูกแช่น้ำไว้นานๆ แล้วมีรอยยิ้มที่น่าขนลุก ใบหน้านั้น รอยยิ้มนั้น เหมือนจะบอกว่า ฉันจะเอาคืน ปาล์มมันบอกว่าพอเห็นแววตาอาฆาตที่ไม่มีคู่นั้น มันเป็นความรู้สึกที่น่าขนลุกและสยดสยองมากที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้ มันกรีดร้องทั่วห้องครับ เสียงกรีดร้องของมันดังมาก จนมันเองยังตกใจเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายวับไปทันที หลังจากคืนนั้นที่เจอผีไม่มีตายืนอยู่ปลายเตียง มันบอกว่ามันหลอนมากจนไม่เป็นผู้เป็นคนไปเลย มันเริ่มพูดคนเดียวบ่อยๆ เหม่อลอยหนักขึ้นกว่าเดิม แล้วอาการหวาดระแวงตลอดเวลา เพื่อนๆที่ทำงานก็เริ่มเป็นห่วงมันมาก เพราะปกติมันเป็นคนร่าเริง แต่ช่วงหลังๆดูซึมลงไปเยอะ มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทของมัน ชื่อวิน วินเนี่ยเห็นอาการของเพื่อนไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้าไปคุยกับมัน แบบจริงจัง วินถามปาล์ม มึงเป็นอะไรเปล่าวะ ช่วงนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะ มีอะไรก็บอกได้นะ เล่าให้ฟังได้เลยเว้ย ตอนแรกปาล์มก็ไม่กล้าพูดอะไรเลย มันกลัววินจะไม่เชื่อมัน คิดว่ามันบ้า แต่วินก็ยังคะยั้นคะยออยู่ตั้งนาน จนสุดท้ายปาล์มก็ทนไม่ไหว ระบายเรื่องทั้งหมดให้วินฟัง แต่เรื่องเสียงแปลกๆ เงาดำๆ ไปจนถึงผู้หญิงไม่มีตายืนอยู่ข้างเตียง พอปาล์มเล่าจบ วินก็นั่งนิ่ง ไปนานเลยครับ สีหน้าดูเครียดมาก แล้ววินก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วก็พูดขึ้นว่า ปาล์ม กูว่ามึงรีบย้ายออกเถอะเว้ย ปาล์มก็ถามว่า ทำไมวะ มึงเชื่อเรื่องที่กูเล่าเหรอ วินพยักหน้า แล้วพูดต่อว่า กูไม่ได้แค่เชื่อนะเว้ย แต่กูเคยได้ยินเรื่องที่มึงเล่ามาตึกนั้นมาตั้งนานแล้ว ปาล์มตาโตขึ้นทันที แล้วรีบถามวินว่า เรื่องอะไรวะ เรื่องเล่าอะเล่าให้ฟังหน่อย วินก็เลยเล่าว่า ตึกแถวที่มึงอะไปเช่าตึกนั้นน่ะ เมื่อก่อนเคยเกิดเหตุฆาตกรรม หลายสิบปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกแฟนเก่าตามฆ่าถึงในห้องของเธอเลย ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นสาวโรงงานหน้าตาดีมาก แต่แฟนเก่าของเธอเป็นคนขี้หึงมาก ชอบทำร้ายร่างกายของเธอบ่อยๆ วันที่เกิดเหตุ ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะบอกเลิกกับแฟน แต่แฟนไม่ยอม บุกมาถึงห้องเธอเลย แล้วก็ใช้มีดแทงเธอจนตายคาห้อง ศพของเธอถูกทิ้งไว้หลายวัน จนมีคนมาเจอ แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ตอนที่ตำรวจไปพบศพ หน้าของเธอถูกทำลายจนไม่มีตา เพราะแฟนเก่าของเธอ ต้องการที่จะทำร้ายเธอให้เสียโฉม เพื่อจะไม่ให้ใครเห็นหน้าเธออีกต่อไป วินเล่าต่อ หลังจากเหตุการณ์นั้น ตึกนั้นก็ไม่มีใครกล้าเช่าอยู่เลย เพราะมีคนเคยเจอเรื่องแปลกๆบ่อยมาก ทั้งเสียงร้องไห้ เสียงลากของ เสียงคนเดินไปมาในห้อง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ บางคนก็เจอเงาผู้หญิงยืนจ้องมองอยู่ บางคนก็ถึงขั้นเจอผีผู้หญิงปรากฏตัวให้เห็นชัดๆไปเลย ปาล์มฟังจบแล้วดูเย็นเฉียบไปเลยครับ มันรู้แล้วว่าสิ่งที่มันเจอทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และผีที่มันเจอวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ที่ยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อจะรอการแก้แค้น หลังจากที่ปาล์มได้ยินความจริงจากวิน เรื่องราวที่น่าสยองและน่ากลัวของห้องเช่าห้องนั้น ปาล์มก็แทบจะยืนไม่อยู่เลย มันตัดสินใจทันทีว่าจะย้ายออกจากห้องนั้นวันนี้เลย ไม่ว่าต้องเสียค่าเช่าค่าใช้จ่ายไปมากเท่าไหร่ หรือหาที่พัก ไม่ได้ ยังไงก็ขอให้ย้ายออกไปทันที ปาล์มโทรศัพท์หาวินทันที และขอให้วินมาช่วยเก็บของ และขนของออกจากห้องนั้นทันที โชคดีที่วินเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดครับ มันรับปากจะมาช่วยทันที โดยบอกว่า ให้ปาล์มเนี่ยเตรียมไว้เลย เตรียมเก็บข้าวของไว้เลย มันจะช่วยย้ายออกให้ ตอนที่ปาล์มกำลังเก็บของ มันบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ด้านหลังตลอดเวลา ทุกครั้งที่มันหันไป มันก็จะเห็นเหมือนเงาตะคุ่มตะคุ่มแวบๆอยู่ห่างตา หรือบางทีก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนกำลังเยาะเย้ยมัน มันพยายามทำใจแข็ง เก็บของทุกชิ้นใส่กระเป๋าอย่างรวดเร็ว พอวินมาถึง ห้องมันก็เริ่มมืดแล้ว บรรยากาศยิ่งดูวังเวงหนักขึ้นกว่าเดิม วินรีบช่วยปาล์มเก็บของขึ้นรถอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่กำลังขนของลงบันได ปาล์มก็บอกมันว่าได้ยินเสียงมีคนเดินตามจากด้านหลัง เสียงมันดังตึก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 เหมือนคนเดินเท้าเบาๆ แต่ก็หนักแน่น แล้วก็มีกลิ่นธูปเก่าๆ กลิ่นอับๆ ลอยมาเป็นระยะระยะ พอขนของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อย ปาล์มกับวินก็รีบขับรถออกไปจากซอยนั้นทันที ปาล์มบอกว่ามันไม่เคยรู้สึกโล่งใจเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย มันขับรถไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หันกลับไปมองตึกนั้นอีกเลย หลังจากคืนนั้น ปาล์มก็ไปหาที่อยู่กับวินชั่วคราว มันต้องใช้เวลาพักฟื้นสติอยู่นานเลยครับ จนกว่าจะกลับมาปกติ มันบอกว่าฝันร้ายถึงผู้หญิงคนนั้นที่ไม่มีตาอยู่บ่อยๆ แต่ก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จนถึงทุกวันนี้ ปาล์มก็ไม่เคยกลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย และมันก็ไม่กล้าไปหาห้องเช่าเก่าๆถูกๆอยู่แบบนั้นอีก มันบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้มันเข็ดจนมันตายไปเลย และมันก็ยังคงเชื่อเสมอว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นน่ะยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้นและตึกนั้น เพื่อจะรอคอยแก้แค้น และอาจจะรอคอยเหยื่อรายต่อไปที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในห้องนั้น